สวัสดีพี่น้อง เด็ดเด็ดฮ้อนฮ้อน สาวสาพามาชมบ้านพี่ชายเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ้านอ้ายแล้วปลูกผักงามๆพี่น้อง เบิ่งกะเพราเรานี่ เราเป็นเกษตรกรเด้ สวนพอเพียงเรานะพี่น้อง เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้เลย มีแต่บักพริกเหรอพี่น้องเอ้ยปลูก พุ่นพริกนี่กินกับไอ้นั่นเนาะ กินกับปลาจอมเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย สวนผักเรา อีกจักหน่อยก็งามค่ะพี่น้อง ไทยชม พี่น้อง พี่ชายข่อยเด้นี่ พี่ชายนี่ เราเป็นคน มักปลูกเด้พี่น้อง ปลูกผัก พริกเรางามๆเด้ ดกๆพี่น้องเบิ่ง เขาปลูกพริกงามอีหลีเด้ พุ่นน่ะ เราคนขยัน เรา ปลูกก็แก่ๆของเราสิล่ะพี่น้อง เนาะ ตามภาษาชาวบ้าน เศรษฐกิจพอเพียงคือบ้านละ สาวสาพามาเบิ่ง แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ในบ้านเฮาเนาะ พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นกินนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้ ข้อยสิพาหมุนเขามาเบิ่งคักๆ ป๊าด บักฮุ่งอีหยัง มันเป็นผู้สาวผู้บ่าวนี่ก็ได้ ผู้บ่าวแต่น้อยเด้อพี่น้องนี่ พี่น้อง พริกเราดกดีๆค่ะ เราก็จะปลูกของเราพอได้แก้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ เราก็ได้แก้ว เนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวสาเห็นแล้วสะอ่อน อยู่ต่างประเทศมันบ่แม่นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ครัวแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่หาบ่มีแล้วเด้ค่ะ แต่ เดี๋ยวนี้ นี่ล่ะ ครัวแบบบ้านๆ อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ มันก็ปลูก นี่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดก็แก่ๆค่ะ พี่สาว <coughs> พี่ชาย สาวสาคนที่สามค่ะ ผู้หนึ่งเสีย ผู้สองยังอยู่ แล้วก็ผู้นี้ พี่สาว สาวสามีพี่น้องห้าคนค่ะ สาวสาเป็น น้องสาวหล่าค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เราก็สิปลูกโคโลแกแดงเราสิล่ะค่ะ ปลูกสวนน้อยๆ เฮ็ดบ่อนละนิดละหน่อย พอได้กินพี่น้อง บ่ได้ปลูกได้ขาย ปลูกพอได้กิน นี่แฟงจ้ะพี่น้อง กำลังออกดอกแล้วว่า มันได้เห็นหน่วยดอกค่ะ ต้องหัวแต่ปลูก ต้องหัวแต่ปลูกค่ะ หัวแต่ปลูกพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง พุ้นนะ เม็ดกระถินจ้ะพี่น้อง สาวสาสิมาแม่น แม่นแปลว่าสอย สาวสาสิมาสอยพรุ่งนี้ค่ะ เม็ดกระถินกินกับส้มตำจ้ะ แล้วนี่คือต้นม่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ คือต้นมอนหรือต้นใบหม่อนที่เขาทำผ้าทำไหมนะคะ เนี่ย ต้นมอนค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากติดตามในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ